เพราะชีวิตจริงมันมันไม่ได้ฉูดฉาดชีวิตจริงมันไม่ได้ วีดว้ายชีวิตจริงมันไม่ได้ เป็นแบบนั้นอะ
私もっと絵うまくなるね。藤野ちゃんみたいに。
Look Back นะครับ คือหนึ่งในแอนิเมชันที่ผมเห็น โอ้โห ในโซเชียลมีเดียหรือในใช้ช่องแชทเนี่ย โอ้โห บอกกันว่าต้องดู ต้องดู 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 ผมเนี่ยก็เลยเกิดความคิดที่ผิดๆนะ ของผมเองนะครับ ว่า โอ้โห มันต้องเป็น แอนิเมชันระดับเทพเจ้าดาวเหนือ มันต้องเป็นแอนิเมชันที่มอบสิ่งที่มันไม่เคยมีอยู่ในโลกใบนี้กับผม โอ้โห มันต้องเป็น ระดับแอนิเมชันระดับพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน อ๋อ feel feel นี้เลยนะครับ คิดไว้ก่อนดูนะ และนี่คือความคาดหวังที่แบบไปก่อนดูนะครับ แล้วพอดูจบก็รู้สึกแล้วว่า อ้อ กูเข้าใจผิด เพราะว่ามันไม่ใช่แอนิเมชันที่ที่ต้องการจะเล่าเรื่องราวที่มันใหญ่โตอะไรนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นแอนิเมชันที่มีความส่วนตัวมากๆ คือผมไม่รู้จักผู้เขียนหรือผู้สร้างแอนิเมชันอันนี้นะ ไม่เคยอ่านงานเขาแล้วก็ไม่รู้จักชีวิตส่วนตัวเขานะ แต่ผมว่ามันมัน มันเหมือนชื่อเรื่องครับ มันคือ Look Back ก็คือเหมือนกับว่าเขาเป็นนักวาดการ์ตูนแล้ว เป็นคนทำมังงะแล้ว แล้วมองย้อนไปในชีวิตตัวเองว่าอะไรที่ทำให้เขา กลายเป็นคนแบบที่เป็นทุกวันนี้ได้ แล้วเขาก็นำเสนอมาเป็นหนังเรื่องนี้ ซึ่งผมไม่รู้มันอิงความจริงมากน้อยแค่ไหน หรือเป็นจินตนาการมากน้อยแค่ไหนนะ แต่มันเล่าเรื่องราวของเด็กประถมที่ ที่มีความภาคภูมิใจในการเป็นวาดการ์ตูน และมีวันหนึ่งที่เราเจอว่าเฮ้ยมันมีคนที่มันวาดเก่งกว่าเราอีก แล้วมันก็เกิดการต่อสู้ การพยายามที่จะทำตัวเองให้พัฒนามากยิ่งขึ้น หนังเรื่องนี้ว่าด้วยการพัฒนาตัวเองว่าในการเจอกำแพง การข้ามกำแพง การยอมแพ้ ขณะเดียวกันแล้วก็มีการสร้างแรงบันดาลใจ ชัยชนะ รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ น้ำตาไหล การที่พบเจอคนที่ยิ่งทำให้เราผลักดันไปข้างหน้า การแยกจากบุคคลที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจผลักดันไปข้างหน้า มันคือหนังที่ผมดูอยู่ ผมก็รู้สึกว่า โอ้ มันก็ดีนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันคลิกขนาดนั้น คือต้องพูดให้ชัดเจนนิดนึงแล้วกันว่า งานภาพมันก็ดีครับ งานดนตรีประกอบมันก็ดี เรื่องที่มันเล่ามันก็ดี คือผมดูสนุก ดู enjoy แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่มันคลิกกับเรามากๆ ผมก็ดูไปสักพักผมก็รู้สึกว่า โอ๊ย เชี่ยมัน มันดีนะ แต่ว่ามันไม่ได้คลิก จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งของเรื่องอะ ที่เขาตัดสินใจที่ว่า กูขอเหนือจริง เพราะตอนแรกเล่ามามัน realistic มาก งานภาพทุกอย่างมันโอ้โห realistic สุดๆ แต่พอ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วรู้สึกว่า ไอ้เหี้ยกูขอเหนือจริงนิดนึงแล้วกัน แล้วพอมันมีใส่ความเหนือจริงเข้ามาในบรรยากาศหนังที่มันราบเรียบแต่นุ่มลึก มันทำให้หนังน่าสนใจขึ้นเยอะครับ มันทำให้หนังรู้สึก ผมรู้สึกว่าผมแบบ อืม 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 เจ๋งครับพี่ เจ๋งครับพี่ โอ้ ว้าว โอ้ โอเค มันทำให้เราตื่นเต้นนะครับว่าว่าว่ามันเกิดสิ่งใหม่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้คาดหวังกับงานนี้หลังจากดูมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเขามอบสิ่งที่แบบเออเรารู้สึกว่ามันทำให้เราตื่นเต้นมันทำให้เราน่าสนใจและทำให้เราลุ้นระทึกว่าเอ้ยอนิเมะเรื่องนี้มันจะพาเราไปที่ไหนอีกวะถ้ามันมาทางทิศทางนี้แล้วแต่ผมว่าผู้เขียนเองผู้สร้างเองก็คงรู้ตัวแหละครับว่า มันมีเส้นทางให้เลือกคือคุณไปไกลกว่านี้คุณจะมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงคุณจะตีฟูคุณจะแบบเล่นเอาให้มันขยี้ให้เละเทะให้มันระเบิดภูเขาเผากระท่อมมอบสิ่งที่คนดูไม่คาดคิดเอาให้ตายกันไปข้างนึงเลยได้ผมเชื่อว่าอีกครึ่งชั่วโมงสามารถเล่าได้แล้วมันจะกลายเป็นหนังที่แบบโอ้โหระเบิดภูเขาเผากระท่อมในเชิงความรู้สึกได้แน่ๆแต่อย่างที่พูดไปตอนแรกครับว่าผมคิดว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ผู้เขียนต้องการนะครับไอการระเบิดภูเขาเผากระท่อมไอการเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมงตีฟูจนมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ผมว่าเขาอยากจะเล่าเรื่องราวที่มันเล็กๆที่มัน realistic เพราะฉะนั้นไอช่องประมาณสิบห้านาทีหลังจากพ้นครึ่งชั่วโมงมาแล้วเป็นช่วงที่แบบเออให้คนดูเข้าใจได้ว่ามันไปแบบนั้นได้นะ แต่เราเลือกที่จะไม่ไปเพราะชีวิตจริงมันมันไม่ได้ฉูดฉาดชีวิตจริงมันไม่ได้ วีดว้ายชีวิตจริงมันไม่ได้ เป็นแบบนั้นอะเราอยู่กับความจริงดีกว่าเรากลับมาสู่โลกแห่งความจริงดีกว่าเรากลับมาสู่ สิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอดีกว่าแล้วสู้ต่อในสิ่งที่เราเหลืออยู่ ผมว่านั่นคือ message ของหนังเรื่องนี้คือคือการพูดที่ว่าเออมัน มันมีอดีตอันสวยงามแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องจมอยู่กับอดีตนั้นตลอดไปเราไม่ใช่ look back ตลอดไปอ่ะเราต้อง move move forward ด้วยเราต้องมุ่งไปข้างหน้าและชีวิตข้างหน้ามันไม่ได้ชีวิตที่ง่ายดายอ่ะมันเป็นชีวิตที่เหนื่อยล้าอยู่เหมือนเดิมเว้ยแต่ยังไงเราทุกคนก็ต้อง move forward ไปข้างหน้าให้ได้นะครับผมคิดว่ามันเป็นหนังที่ที่งดงามนะครับมันเป็นหนังที่ดีใจที่ได้มีโอกาสดูในโรงภาพยนตร์ผมไม่ได้ชอบมันมากเพราะว่ามันไม่ได้จี๊ดจ๊าดไม่ได้แบบว่าฉูดฉาดขนาดนั้นแต่ผมก็ชอบมันในฐานะของการที่เป็นหนังที่มันไม่ได้ฉูดฉาดขนาดนั้นและอยู่กับความเรียบง่ายนุ่มลึกเช่นเดียวกันมันก็เลยเป็นหนังที่ผมแบบ มันเป็นหนังแบบแนวแบบก็ดีนะเออมันไม่ได้แบบว่าชอบมากๆจนแบบโอ้โหติด top สิบ top ร้อยของโอ้โหชีวิตนี้มันไม่ใช่แต่มันเป็นหนังที่แบบเออก็ดีนะที่ได้เห็นคนที่แบบเล่าเรื่องเล็กๆแบบเนี้ย เล่าเรื่อง กระจ้อยร่อยในชีวิต moment หนึ่งในชีวิตมหัศจรรย์เล็กๆของตัวเองใส่ความมหัศจรรย์เล็กๆเข้าไปในหนัง แล้วก็พอแค่นั้นนะแล้วเลือกจะดึงตัวเองกลับมาและกลับมาสู่ความจริงแล้วก็ move forward ไปข้างหน้าผมว่ามันมันพิเศษในแบบของมัน มันพิเศษเพราะว่ามันไม่ได้จี๊ดจ๊าดแต่ขณะเดียวกันแล้วความไม่จี๊ดจ๊าดก็เลยทำให้มันไม่พิเศษเออมันก็จะเป็นรีวิวแบบคนงงๆนิดนึงนะแต่ว่านั่นคือความรู้สึกที่น่าจะถ่ายทอดมาเป็นคำพูดได้ได้ง่ายที่สุดสำหรับผมแล้วกันสำหรับหนังชื่อหนังที่ชื่อเรื่องว่า Look Back เรื่องนี้ครับใครดูมาแล้วนะครับคิดเห็นกันยังไงชอบไม่ชอบยังไงมันรู้สึกแบบผมไหมก็ลองแชร์ๆกันมาได้นะครับ